ครับวันนี้วันที่ 11 สิงหาคม พศ 2565 ครับ ครับวันนี้เรามาติดตาม การเลี้ยงผึ้งโพรงป่าอีกรังหนึ่งครับ ครับวันนี้เราจะมาดู ผึ้งโพรงป่าอีกรังหนึ่งที่เข้ามาครับ ครับมาดูกันครับเนี่ยครับ เข้ามาอยู่ในโพรง ครับเข้ามาอยู่ในโพรงนี่ครับเนี่ยครับ ครับ เป็น ไม้หินอ่อนครับเป็น เก้าอี้ไม้หินอ่อนครับที่นั่งครับเป็นที่นั่ง ไม้หินอ่อนครับ แล้วทีนี้มันก็ พอมันแตกครับตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ครับ พอมันแตกมันก็เข้ามาอยู่อาศัยครับ เราก็ ยกมา จัดที่จัดทางให้กับ ผึ้งโพรงป่าหน่อยครับ จัดทำเลให้ ครับ ผึ้งโพรงป่าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ ถ้า เป็นโพรง ที่เป็นโดยเฉพาะเป็นปูนเก่า เป็นปูนเก่าเนี่ยถ้าเป็นโพรงหรือว่าเป็นโกน ก็จะเข้ามาอยู่อาศัยทันทีเลยครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้ครับก็จะเข้ามา อันนั้นก็ถือเป็น วัสดุเหลือใช้หรือว่าเป็นวัสดุเก่าที่เรา บางทีเราก็ไม่ได้ใช้ นั่งครับเรา เอาทิ้งขว้างๆไว้ ในใต้ต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ พอ ผึ้งโพรงป่าพอออกสำรวจ ในการที่จะแยกรังก็จะมาเจอพวกนี้ก็จะเข้ามาอยู่ อาศัยครับ วัสดุที่เราจะ นำ มาทำโพรงให้ ผึ้งโพรงป่าไม่จำเป็นจะต้องลงทุนครับ เอาวัสดุที่เหลือใช้มาทำ เป็นโพรงให้เขาอยู่ครับครับเนี่ยก็ เป็นรังล่าสุดที่เข้ามาอยู่ครับผึ้งโพรงป่าครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกรังหนึ่งครับรังนี้ ก็เป็นวัสดุที่เหลือใช้ครับก็เป็นอีกรังหนึ่งที่เข้ามาอยู่ ก่อนรังเมื่อกี้เนี้ย ครับรังนี้ก็จะเป็น ครับรังนี้ครับ เนี่ยครับ ครับ รังนี้ ก็จะเป็นพวกล้อรถเก่าครับ ที่เรา เอามาทับกันสอง ล้อครับ ล้อยางรถเก่าที่เราทิ้งแล้ว ก็เข้ามาอยู่อีกรังหนึ่งครับเนี่ยครับ ก็ทำลักษณะอย่างนี้ครับ ทำทิ้งไว้ พอผึ้งโพรงป่าตัวนี้รังนี้ยังไม่เข้าครับ หารังอยู่ก็จะเข้ามาอยู่ครับ เนี่ยครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ครับ ทำไว้ครับเนี่ยรังนี้ยังไม่เข้ามาอยู่ครับ พอ ก็เป็น ทำไว้ ให้ผึ้งโพรงป่าในการที่จะสำรวจหารัง อยู่ในกรณีที่แยกรังครับ ถ้าเป็นรังลักษณะอย่างนี้ก็ลงทุนหน่อยครับ ครับเนี่ยครับ ก็จะลงทุน รังนี้ก็ เป็นรังที่เอาไม้เก่ามาทำรังอันนี้เราสั่งมาครับเราสั่ง รังลักษณะนี้เราสั่งมาครับ สั่งมา600ประมาณ600กว่าบาทครับรังนี้ ก็ต้องลงทุนหน่อย ครับรังนี้ก็สั่งมา อีกรังหนึ่งครับเนี่ยครับ รังนี้ก็จะสั่งมาครับก็จะมีผึ้งโพรงป่าครับเนี่ย อันนี้รังนี้ก็ เราสั่งมาทาง Lazada ครับเราสั่งมาครับ ตัวนี้จะ ลงทุนหน่อยครับ ครับ ครับวันนี้เรา ก็จะทำการอัปเดต ในการเลี้ยงผึ้งของเราครับครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก 2-3 รังครับ ลักษณะของผึ้งโพรงป่าครับรังนี้ครับ ก็รังนี้ก็อีกรังหนึ่งครับ เห็นเงียบๆอย่างนี้ครับมีครับมีครับมีผึ้งโพรงป่าอยู่ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็ รังนี้ก็ เราก็เก็บน้ำผึ้งไปครั้งหนึ่งแล้วครับรังนี้ ครับ เนี่ยครับ เนี่ยแล้วก็อีกรังหนึ่งครับรังนี้ครับ ครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันครับ3รังครับ เดี๋ยวมาดูรังนี้ครับ ครับ ครับรังนี้ก็อีกรังหนึ่งครับ ครับสามรังครับตรงนี้ครับ ครับ ครับรังนี้ก็ทำเองครับ ก็เอาไม้เก่าเข้ามาทำครับ ก็เราวางไว้สอง วัสดุสองอย่างครับ ข้างล่างก็จะเป็น ข้างล่างเป็น ล้อรถเก่าครับ ข้างบนก็จะเป็นเราทำเป็นหีบไม้ครับก็ทำ ครับยังไม่เข้าครับรังนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ ครับนี่ครับเราก็ทำอย่างนี้ครับ ทำไว้ครับก็ยังไม่เข้าครับรังนี้ก็ข้างบนก็จะเป็นพวกเอาวัสดุเอาเศษไม้เก่าๆมาครับรังนี้ครับ เราก็ทำไว้ครับเนี่ยทำง่ายๆครับ ครับ ถ้าผึ้งมาสำรวจเห็นโพรงก็ จะได้ เข้าไปอยู่ครับ ครับรังนี้ครับ ครับรังนี้ก็ เข้าไปอยู่แล้วครับรังนี้ก็เข้าอยู่ ได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วครับ ครับ ก็ เราก็ทำไว้ เยอะครับทำรังทำโพรง ไว้ให้ครับเรา นี้ก็ใช้ โอ่งมังกรครับ โอ่งมังกรเก่าครับที่เราไม่ใช้แล้วเราก็มาเจาะรูหน่อยครับเนี่ยเจาะรูอย่างเงี้ย เอาไว้ให้ผึ้งโพรงใกล้ๆกันก็จะมีพวกเนี่ยครับ ก็จะ เราทำไว้ครับ เพื่อ ผึ้งโพรงผ่านมาก็จะได้ สำรวจดู รังนี้ก็เคยมี ผึ้งโพรงป่าเคยเข้ามาอยู่ครับแต่ว่า ก็ย้ายไปแล้วครับ ก็จะมีพวกนี้รัง ครับ นี่ก็อีก เราใช้ล้อ รถครับเนี่ยครับ ทำไว้เยอะ เดี๋ยวก็เข้ามาเองครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เข้ายังไม่เข้าตัวนี้ยังไม่เข้าครับ ก็เคยมาอยู่แล้วครับครั้งนี้ก็เคยมาอยู่ ครับ แต่ก็ย้ายไปแล้ว ครับรังนี้ครับเราก็จะใช้อย่างนี้ครับเพื่อจะไม่ให้มด เข้ามาครับเราก็จะ ทำเป็นฐานอย่างนี้ครับ ก็ยกขึ้นมา ครับอย่างนี้ ครับ รังนี้ก็ เคยมีผึ้งมาอยู่แล้วครับผึ้งโพรงแต่ว่า มันก็ย้ายไปแล้วครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวย้ายเข้าย้ายออกเดี๋ยวมันก็มาอีกครับ ก็ทำ ครับ อันนี้ก็ต้นทุเรียนเราครับ ต้นที่ทุเรียนที่เราปลูกไว้ครับ ก็ กำลังเติบโตครับทุเรียนคู่ครับเราปลูกทุเรียนคู่ไว้ ครับ เดี๋ยวทุเรียนอันนี้ก็ต้นผักหวานครับ ต้นผักหวานครับ ต้นผักหวานต้นผักหวานครับเนี่ยเราก็ ทำ รังไว้ เนี่ยก็ยังไม่เข้าครับ ล้อรถเก่าครับ ทำไว้เยอะครับ เนี่ยครับ นี่ก็ยังไม่เข้า เข้าหรือยัง มดครับต้องมาทำความสะอาดครับ มดเข้าแล้ว ถ้ามีมดพวกนี้เข้าไปอยู่ก่อนก็ เวลาผึ้งมาสำรวจก็จะไม่เข้าครับ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดครับตัวนี้ ก็จะมี พวกนี้เราต้องทำความสะอาดครับเราต้องมาดูคอยทำความสะอาด ถ้ามีมดมี หยักใยครับ ของ มันก็จะ ผึ้งมาสำรวจก็จะไม่เข้าไปอยู่อาศัยครับ ครับ อ๋อ เนี่ยลักษณะอย่างนี้ครับ ถ้ามีรูมีโพรงก็จะเนี่ย เราก็ตัวนี้เราใช้ เนี่ยครับ ยังไม่เข้าครับตัวนี้ยังไม่เข้าครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ กระถางครับ เป็นกระถางมังกรครับกระถางมังกร ที่เราปลูกต้นไม้ที่เราไม่ใช้แล้วเราก็มาทำเป็น โพรงให้กับผึ้งโพรงป่าครับ นี่ก็จะเป็น ต้นทุเรียนครับ เราปลูกไว้ครับ ครับอันนี้สมุนไพรกัญชาครับ พอเราปลูกในสวนครับเขาก็จะมีผสมผสานอันนี้ต้นกระท่อมครับ ครับ กัญชาครับกำลัง ตัวนี้ กำลังเป็นช่อครับ ช่อ ครับตัวนี้เป็นช่อ ช่อกำลังมีครับ นี่ครับ ครับ เนี่ยต้นกัญชาครับ กำลังช่อกำลังสวยเลยครับเนี่ย ครับต้นกัญชาครับ ต้นสูงมากเลยครับ ก็ รุ่นนี้ก็กำลัง ขึ้นใหม่แต่เรา ตัดยอดครับเราท็อปปิ้งมันครับ ครับ ถ้ามันสูงมันจะดูแลยากครับรุ่นนี้เราจะ ตัดยอดครับ เนี่ยตัดยอดครับ เราจะไม่ให้มันสูงครับเราจะให้มันเท่ากับต้นนี้ครับ ต้นนี้ครับต้นนี้จะไม่สูงครับเท่านี้ ถ้ามันสูงมากมันก็จะล้มครับล้มลักษณะอย่างนี้ครับเนี่ย ต้นนี้ล้มครับ เราเอาไม้ค้ำยันยังไงก็ไม่อยู่ครับเนี่ยล้มครับเนี่ย ครับ ก็ นี่ต้นกระท่อมครับต้นกระท่อมเราปลูกผสมผสานกันครับหลายอย่างครับ ก็ เป็นการ เกษตรครบวงจรครับ เนี่ยครับ เกษตรครบวงจรก็ใช้วัสดุที่เหลือใช้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ใช้ สิ่งที่ใกล้ตัวเราครับให้เกิดประโยชน์ครับ เนี่ยครับอันนี้เราก็ทำเองครับ เนี่ยครับเราทำเองครับ นี่เราก็จะทำให้กันแมลงกัน มดแมลงพวกอะไรเนี่ย แล้วก็เป็น น้ำให้กับ ผึ้งครับในการที่จะ ไปเอาน้ำผึ้งก็จะมาเอาน้ำตรงนี้ครับน้ำนี่เป็นอ่างน้ำ ครับ จะได้ ใช้ผสมผสานครับนี่ครับเราทำเองครับ ทำเองครับรังนี้ก็เคยเข้ามาอยู่แล้วครับ เราเก็บน้ำผึ้งไปครั้งหนึ่ง ก็ผึ้งก็ย้ายไปครับ ครับ นี่ก็สมุนไพร กัญชาครับ นี่ก็ต้นผักหวานครับ เนี่ยต้นผักหวานครับเนี่ยต้นผักหวาน เนี่ยครับต้นผักหวานครับ ผสมผสานกันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ